มาจ้าทุกคน กินเฝอ เฝออีกแล้วนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมจวด พร้อมแซ่บ เฮ้ย พร้อมทุกกรณี <laughs> เฝอเด้อจ้า เฝอเด้อ เฝอซี้นเปื่อยสูตรสาวลาวนะจ๊ะ แซ่บ กินได้ทุกมื้อ กินเส้นนะจ๊ะ ชอบกินเส้น ไม่ชอบกินเกาเหลา <laughs> ว่าไป <laughs> มักหยังก็ชอบกินพี่น้อง จวดๆ พี่น้องเอ้ย มักหยังก็ชอบกินเด้อพี่น้องเด้อ จวดๆ เด้อจ้า น้ำไม่ต้องเยอะ ชอบตอนเยอะๆ เอาหัวน้ำเยอะๆ ได้หูบมีแฮง หูบฟังเสียงลูกหูบ เอา บีบบักนาวลงไปพี่น้อง โอ้ ละละ หอมจังเลย บีบบักนาวลงไปนี่ เห็นบ่ น้ำผักตอน แซ่บๆ ยั่วๆ แซ่บๆ ยั่วๆ นะจ๊ะ อ้าว จมดากเพื่อความปลอดภัย มาเด้อ ไผอยากนำ เอาจักถ้วยบ่จ้า เอ้า ของผัว แบบพิเศษ ป๊าด เบิ่งลูกชายข้อย ลูกชายข้อย ยกถ้วยซดเลยนะจ๊ะ ว้าว มาเด้อ ฮูบฮ้อนๆ อากาศดีๆ ฮูบฮ้อนๆ แล้วมีแฮง มีแฮงนะจ๊ะ กินอยู่บ้านสบาย กินง่ายอยู่ง่าย แต่บ่ได้ง่าย บ่แซ่บบ่นัวหยังปรุงเพิ่ม หลายคนหลายอันมัก มักบ่คือกันเนาะ มักหยังก็ซอกอยู่ซอกกิน โอ้ ผัวข้อยมักหวาน สวีทยังบ่พออ้าย <laughs> ว้าว ถั่วงอกลงไป
You know how to open the door.
โอ้ย ไก่ มื้ออื่นเฮาค่อยกินไก่กับตำบักหุ่งนี่ อีหยังก็แซ่บหลายตำบักหุ่ง มามี่ข่อยเซากินบ่ได้ว่าสิ <laughs> กินจนหยุดไม่ได้
That was true.
Oh yeah. Oh my God. อาหารลาวแซ่บหลาย มามี่ข่อยหยุดกินบ่ได้ว่าซั่น โอ้ย มามี่ก็จนบ่จักกันสิว่า ป๊าด พุ่นน่ะ เบิ่งดูความแซ่บพี่น้อง โอ้ย เกลี้ยงแฟะถ้วยบักใหญ่พุ้นใด๋ ส่ำแม่พุ้นเด้อ อเล็กนั่น อเล็กสเปรสโซ่ อ๋อ มาเด้อ เปิดฮ้านเฝอตามเคย ฮ้านเฝอแซมเฮง อังโกแซม <laughs> อังเคิลแซม หน่วยผลิตเงินอังเคิลแซมหั้นเด้ เงินใบร้อยพี่น้อง อังเคิลแซมเด้อนี่เด้อ บ่ขาดบ่เขิน หน่วยผลิตเงิน
เอาเม็ดถั่วงอก
เอ็นเด้อ อันนี้เอ็นอยู่ในนี่ พลอยๆ เฮาซอยพลอยๆ จังซี่แล้วนี่นะ เอ็นเจียวนะ บางๆ นะ คันเอาใส่มันถ้วยเฝอ เอาน้ำฮ้อนลวกลงหั้นนะ มันคืนชีพพี่น้อง มันหยาบคืน ได้เอามาลงใส่จังซี่นี่ กินพร้อมนี่แซ่บพลอย นี่ เอามาลงใส่แบบนี้ เป๊ะลงไป <laughs> อารมณ์เพิ่น <laughs> อิ๊ว อารมณ์ดีชีวิตก็ดีๆ นั่นบ่ อยู่ในโหมดอารมณ์ดี ไผมาร้ายใส่ก่อนบ่ได้แม่นบ่ เจ็บ
ได้ดี
อารมณ์ดี แต่ไผมาร้ายใส่ก่อนบ่ได้ เจ็บ <laughs> แต่ผัวก็ยังย้าน ยามดีก็ดีจนใจหายแม่นบ่ แต่อย่ามาร้ายใส่ก่อนนะจ๊ะ เว้าแท้ทำจริงแม่นบ่ เว้าแต่ความจริง บ่ตอแหลใส่ตัวเองอีก เว้าแท้แล้วก็ทำจริง ผัวยังย้าน โหมดอีหยัง นางพญาหงส์ขาว ผัวว่า โหมดนางพญาหงส์ขาว โหมดเอนเตอร์เทนแล้วแม่นแฮปปี้ได้ กับลูกกับผัวนะ กับเพื่อนเฟซบุ๊ก แฮปปี้ ชีวิตจะได้ดีๆ เห็นบ่ อู้ลาลา มาเด้อ พยางค์นำพี่น้อง โอ้ ฮ้อนๆ คน คนให้มันทั่วถึงนะจ๊ะ อ๋อ ลูกชิ้น เฮ็ดเองกินเอง แซ่บ อย่าบอกไผ สะอาดและปลอดภัยนะจ๊ะนี่ มีเวลาว่างเฮ็ดไว้อีก เฮ็ดเทื่อหนึ่งกุ้มเป็นปีพี่น้อง บ่ต้องห่วงว่าไผสิมาใส่อันสารอันตรายหรือว่า อุ้ย บ่สะอาดเนาะ นี่สะอาดนะจ๊ะ ของแท้ แซ่บแบบรสชาติที่เฮามัก โอ้ย ฟังเสียงลูกเสียงผัว จังใดฮันนี่ แซ่บบ่ โอ้ย เพิ่นน่ะ โอ้ย ยกโป้ โอ้ย ยกโป้เลยเลย <laughs> เพิ่นน่ะ ลูกสาวก็ได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ความสุข ให้ภาพมันบรรยายแม่นบ่ เว้าไปเท่าใดก็บ่สุด แต่ก็ต้องได้เว้า ตายไปมันสิบ่ได้เว้า <laughs> อิ๊ว